โอ้ยกะปิกะเบิดแหละโอ้ยหมดแล้ว ทักทายสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ยังบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยยังเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนอยู่ เก็บเมียนเศษผ้าทำความสะอาด ว่าสิซ่อมมันสิ้นอีกหนึ่งผืน ต้มมาม่าโอ้โหน่ากินจัง ต้มมาม่าใส่ลูกชิ้นหมู มาเด้อมาเด้อมางับน้ำกันเด้อ มาตาสีเดืองแท้อันนี้มองไหวค่อยนี่อ่ะถอยมาอีกนิดนึง เบิ้งเพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดได้ได้แต่บ่คักเอาลงมาเอายอมาพร้อมกันเลยนะมาเด้อมากินนำกันเด้อส่งแสบเลยได้ไปโหระพาก็อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะสุดฮ้อนๆจักว่าสวงวะบ่จักอืมแซ่บแซ่บแซ่บอืมอืมอร่อยมากมันอร่อยนะมีลูกชิ้นน่ะล่ะพี่น้องเอ้ยผมมาเอามาพริกจุ่มเลยเพราะมันเบิดละมันเบิดกระปุกอะอืมแซ่บหลาย หลังจากกินแล้วนี่ มีนัดกับปลาดำ พี่น้องเลย มีนัดกับปลาดำ สิพากันไปทางใดติดตามชมตามคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ปลาดำก็ไปเลี้ยงงัว หากนมา หากนมาก็เลยนัดกันว่ากินข้าวเพลแล้ว อยากสิพากันไป <laughs> โอ้ย ง่ายพักบุรพา อืมแซ่บ อืมคือแซ่บปานนี้บ่อืม ผักกับผักปลอดสารพิษบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ยมใส่ยาหรอก ใส่แต่ขี้ควายกับขี้แกบ แล้วก็หดน้ำเปล่าพี่น้อง ปลูกเองกินเองแซ่บเอง อืมจิไปหาใช้ได้ความสุขนะ อืม บ่ต้องไปหาไกลความสุขหาอยู่น้ำบ้านก็ได้พี่น้อง ความสุขเกิดจากเฮาเฮ็ดเอาเอง เฮ้อ <laughs> ก็มาม่าติดคอเองตาย อืม ตาเหลือกพี่น้องเอ้ย เช้าหลังมาเฮ็ดกับข้าว จ้างคนเกี่ยวข้าวสลังแต่ว่าได้สองคนหนึ่ง เพิ่นจะให้มันแล้วหน้าให้ใหญ่ หน้าให้ใหญ่ตัวที่มันสุกอิ่มเพิ่นว่า อืมกำลังแซ่บเปิดเบิดก็กะปินี่ มาพริกสดๆก็อยู่หน้าบ้าน ปลูกเองกินเองอีก <laughs> อืม ความสุขก็เกิดขึ้นกับเฮาพี่น้องความทุกข์ก็เกิดกับเฮาเอง ขึ้นอยู่กับคนที่สิสร้างเอาเพิ่นว่า เพิ่นว่าสั้นไหน อืม คนที่บ่สร้างความสุขให้กับตนเองน่ะ ไปอยู่บ่อนได้ก็บ่มีความสุข เพราะว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นกับใจตัวเองแล้วก็การกระทำตัวเอง อืม เอาเห็ดเอาสางเอาเนาะอยู่เพื่อนเฮาก็มีความสุข ไปใช้ก็มีความสุข ที่แน่ๆก็ต้องรู้จักประมาณพี่น้องประมาณตน อืม เฮามีหน่อยเฮาก็กินหน่อย นี่คือมาม่า มันราคาถูกกว่าก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง แต่เฮาปรุงให้มันคือก๋วยเตี๋ยวก็ได้ อืม เฮาก็ไปซื้อลูกชิ้นมาเป็นกิโลเลยมาต้มยอมต้มแต่เทื่อละห้าลูกสิบลูกแล้วแต่ความต้องการ ถุงหนึ่งก็บ่แพง เท่าไหร่น้อซื้อน้ำหนังบุม ประมาณสี่สิบพันนี่แหละ ต้มได้ตั้งหลายเทื่อ บัดไปซื้อเพ้อบัด เพ้อก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ ถ้วยละเศร้าหาพัน หาสิบพันกินแต่สองเถื่อ อันนี้ป้าเมาต้มเท่าได้เถื่ออะไรนี่ยังบ่เบิดอยู่ แถมเอาให้แมวกินพร้อมแมวก็อยาก แมวก็อยากลูกศิษย์ <laughs> เอาคุกเข่าให้แมวกิน อืมกินทั้งคนกินทั้งแมวพี่น้องเอ้ย ซื้อมาโลหนึ่งนะ แบ่งกันกิน นี่สงบสุข กินอิ่มแล้วสงบสุขเงียบเลย คุกเข่าใส่ลูกศิษย์ให้กิน บ่ห้องโยเยเลย มันเพิ่นบ่ได้กินนี่ว่า พวนผ่านอยู่แล้ว อืมว่าถึงประมาณเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณต้นเงินเฮาบ่หลายเฮาก็ กินแบบนี้ก็แซ่บ มันอยากกินแบบเส้นก็ไปซื้อแบบเส้นมาต้ม เส้นหมี่ มันมีหลายเส้นให้เลือกหลายรสให้เลือกเนาะ ผักหอมก็หั่นใส่ผักหอมเขาก็ปลูกเอาเองอยู่หน้าบ้าน หอมบัวเพิ่งงาม ยังแต่หอมป้อมหวานบ่ออกเดี๋ยวสิไปซื้อ มาใหม่ อยู่ห้างเช้าแพง อืมทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ กัดยังบ่เบิด หมากนี่มันใหญ่ บ่อยากรอดว่ะกะปิมันก็ เบิด คลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้ม <laughs> พอกันคลิปหน้าเด้อโชคดีมีความสุขสบายดี แซ่บแซ่บ